สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ตรงหน้าไว้นัด มาลง ลำดับต่อไปครับเรียนเชิญท่านประธานในพิธีครับ ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ตรงหน้าไว้นัด
นเรศวรมหาราช ทรงได้รับชัยชนะจากการทำยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชา ข้าพุทธเจ้า นายอดิเทพ กมลเวช รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ พร้อมด้วยคณะข้าราชการและประสบนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ที่ได้มาชุมนุมกันอย่างพร้อมเพรียงณที่แห่งนี้ ล้วนมีจิตใจตั้งมั่นเพื่อร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่ การทำยุทธหัตถีของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ณ อนุสรณ์ดอนเจดีย์ เป็นพระวีรกรรมครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์ชาติไทย ทรงกล้าหาญ
ถวายความเคารพพระบรมสาธิสลักษณ์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ตรงหน้าไว้นั้น ครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีนะครับ
แล้วเนี่ยมันต้องเจาะต่อบาดาลแล้วจะระเบิดก็ได้ แล้วก็ ตัวหน้าน้ำเนี่ย ทำธนาคารน้ำเอาน้ำใส่ไปในดิน ธนาคารน้ำกับน้ำเนี่ย อุบลโดนไงก็โดนน้ำท่วมเพราะไหลมาจากนครราช พอปุ๊บเนี่ยมันซึมไม่ทันไงตอนนี้เขาทำธนาคารน้ำ เอาเอาน้ำใส่ไปไว้เพื่อไปแทงน้ำอยู่ข้างล่าง เอาไว้ทำอะไรเอาไว้ที่หน้าแล้งไง อันนี้ปุ๊บเนี่ยในหลวงรัชกาลที่เก้าสอนเราไว้ว่าอย่าไปติดปัญหา ธนาคารน้ำคำ แล้วก็ตอนผมไปในอำเภอดงหลวงผมก็ขับรถไปแล้วผมก็จอดแล้วก็แตะที่วัวประชาชนถามว่าเออใครจะมาเหรอทำอะไรเหรอไม่มีใครมาผมมีขี้วัวผมก็ไปเก็บ ไม่ใช่มา
ชาวบ้านทหารยืนดู โอ้ยยายเธอจะจับยั
ตัดยังไงตัดยังไง ตัดไม่ถูกเลย โอ้ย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  ไปหามุมด้วย มันต้องมีเล็กตัดโคนข้าง หาเดียวกัน ตัดข้างล่างนี่ ตรงล่างล่างนี่ อ๋อมันแน่นหน้ามันก็ซอยไม่ได้
ถ้าเราไม่ได้ใส่ทรายเนี่ยดินมันจะแน่น
ใช่
แล้วเราก็ใส่ทรายทรายปุ๊บ
พอทรายปุ๊บเนี่ยมันออก
ว่า มันจะร่วนค่ะ มันจะทำให้
มันก็ ลากเข้าไปได้
แล้วกันปลวกด้วย
โอ้โหนี่
ไม่ถ้าไม่ทดลองก็ไม่รู้
รู้
นั่ง
ของเราผู้ว่าไม่ทดลองขโมย
เริ่มทำแล้วค่ะเราน้ำส้มควันไม้มาใช้มันเฉยแล้วค่ะ
ดีดี น้ำส้มควันไม้ถ่านนะถ่านของมันเนี่ย เวลาไปเผาเนี่ยจะไม่เป็นมะเร็ง แต่เผาถ่านอย่างอื่นจะเป็นมะเร็งเพราะเนี่ยมันจะแบบมันมันมันใช้พลังงานความสูง เอาไปถ้าต้นเพิ่มบนไม้เนี่ยเอาใบไม้แห้งๆไปเล็กๆมาใส่ไปมันก็ออกไปเป็นใบไม้ใช่ไหม แต่พูดน่ะง่ายทำยากขโมยบอกเราอยากได้บอกเจ้าของว่าเจ้าของบ้านให้แล้ว
หาไม่เจอที่ไหนนี่ในเจ้าของบ้าน
เอา
จะใส่ถุงใส่อะไร
อืม
ก็จะมีการเพาะตามที่ก็ได้ก็ถุงเสียง
ไอ้นี่ไม่ไม่เพาะใส่ตะแกรงเนี่ยเพาะถุงถุงใหญ่เลยเหรอ
ค่ะเพาะถุงใหญ่เลยค่ะ
อ๋อกี่เมตรอ่ะ
เพราะว่าถ้าถ้าเกิดว่าเพาะใส่ตะแกรงนี่เราต้องมี ความประณีตแล้วก็เราต้อง
อันนี้ไม่ต้องประณีต
ประณีตเหมือนกันค่ะแต่ว่าเราจะเอาไปปลูกเมื่อไหร่ก็ได้ค่ะแต่ถ้าอยู่ในแผงเนี่ยเราต้องลงพร้อมกันเลย
อ๋อ อ๋อเป็นแผง
ค่ะ
แล้วไอ้ต้นหอมมันปลูกได้ไงหัวมันแล้วหัวมีหัวหนึ่ง
ค่ะมีหัวหนึ่ง
แล้วมันจะ
หอม
หอหัวหนึ่งก็ได้ต้นหนึ่งเด็ก
ค่ะก็ถ้าขึ้นเทแรกก็จะได้ต้นเนื้อก็จะมีแขนงแตกออกมาก็จะแตกเป็นกออย่างที่ปลูกนี่คือปลูกหนึ่งต้นนะคะ
ถึงต้นคืออะไรเอาหัวมันหรือไง
ค่ะหัวหนึ่งหัว
หัว
หัวซีกหรือหัวหัวใหญ่
อ่าแล้วแต่มันมีหัวขนาดเล็กขนาดใหญ่ก็ปลูกหนึ่งหัวเหมือนกันค่ะ
อ๋อมันเป็นต้นใช่ไหม หนึ่งหัวมันก็จะแตกแบบนี้ใช่ไหม
อ่า
ทำไมฉันปลูกนะมันหัวหนึ่งก็ได้หัวหนึ่งเดิมอ่ะ
อันนี้ อยู่ที่ดินค่ะท่านอยู่ที่ดินพอปลูกแล้วก็ต้องพรวนดินด้วยค่ะใส่ใจเขาดูแลเขาด้วยค่ะ
อ๋อไม่ได้ปลูกวันนั้นแต่ปลูกวันแรกจนวันสุดท้ายมันก็ไม่ได้บวนเลยแล้วเราก็เก็บไว้หัวเป็นพันต่อได้อ๋อ
ใช่ ค่ะใช่อันนี้ก็คือเก็บพันธุ์ในสวนเอง
อ๋อมีหน้าเราปลูกไม่เป็นนี่เนาะ
ค่ะท่านต้องมาเรียนรู้แล้วค่ะ
มันถึงไม่ มันถึงไม่ออก
คุณพ่อก็ขยายพันธุ์จากเมล็ดแล้วก็จากเหง้าได้
อ๋อเง่าไอ้ที่มันที่มีรากเนี่ยนะ
ค่ะใช่ค่ะ
งั้นเราไปซื้อกินแล้วก็เหลือเง่าเรามาปลูกได้เหรอ
ได้ค่ะตัดออกประมาณนี้ค่ะ
ตาย
เออท่านต้องแต่งดูเอ่อความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะคะตรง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 เงามันนะเพราะว่าเป็นพวก
ตรงราก
แบบง่ายๆค่ะแบบ
ฉันตอกไม่ได้แต่ก็ตั้งไว้พอตอกตอกตอกมันก็แตกหมด
ต้องขุดหลุมนิดนึงค่ะ
โหนี่เขาไม่บอกมันไม่บอกเราตั้งแต่แรกเลย แตกหมดเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยโอ้ยเนี่ยเดี๋ยวนะตอกให้มันแน่นอ่าพออ๋อพอมันถูก
ครับถูไปมันก็ทำกันเอง
อันนี้หากินง่ายไม่กล้าซื้อไม่ลงทุนเลยเนี่ยเชือกกล้วย
ใช่เลย
เชือกกล้วย
เชือกกล้วยค่ะ
อ๋อมันผูกแล้วมันก็เยอะมันจะดึงเอง
ใช่ค่ะ
ครับ
เราก็กลัวไอ้นั่นไงกลัวว่ามันมันจะรับน้ำหนักไม่ไหว
ไม่ไหวค่ะ
ก็ได้ต่อต้นอ่ะ
ประมาณสองสามต้น ค่ะก็ไม่ได้ถอนออก
ไม่ใช่เราเรา
สามเมตรสี่เมตรเลยค่ะแล้วก็เลือกเอาว่าต้นไหนแข็งแรงว่าต้นนั้นต้นที่มันเล็กๆก็ถอนทิ้ง
ด้วยของของเราเกษตรสอนเกษตรบอกว่าต้องใส่ตะแกรง เราแบบเป็นมาตรฐาน
คือมาตรฐานของเขาก็คือการปลูกแบบประณีตใช่ไหมคะแต่ถ้าเรามีเวลาน้อยๆเราก็ทำแบบนี้ค่ะสะดวกดี
อ่าแล้วอ่ะ โอ้ยฉันมีเวลาเยอะ เดี๋ยวจะทำสองอย่างไงทำแบบอันนั้นเออแล้วเสร็จแล้วหนึ่งหนึ่งหนึ่งเสาเนี่ยเราเราใส่สักสามกี่ต้น
ค่ะ สามเมตรสามเมตร
อ่ะสามต้น
ค่ะ
แล้วมันไม่ทะเลาะกันเหรอ
แล้วมันเก็บง่ายๆก็ไม่เหนื่อยเนาะ น้อยต้นจะได้เยอะกว่าค่ะ แต่ถ้ามากต้น
ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวกับเขาเลย เม็ดเม็ดต้องใช้เม็ดยังไงครับไป
มันต้องเป็นฤดูของเขาอีกทีหนึ่ง
อืม แสดงว่าต้องต้องซื้อเม็ดพันธุ์มาปลูก ซื้อไม่พันก่อนแล้วเราค่อยมาทำไอ้นี่เป็น ไม่ใช่
ทำไม่ได้ค่ะจะต้องใช้เมล็ดแห้ง
นี่เอาเม็ดนี่เดี๋ยวเอาเม็ดไปปลูก อันนี้แก่แล้วนะ
มันมันแก่แล้วไม่แน่ใจว่ามีเมล็ดหรือเปล่าเพราะกลัวว่ามันจะร่วงไปเลย เอาแบบนี้ได้ค่ะไปตาก ตัวนี้
รวยแบบมหาศาลเลยเนี่ยวันนายเก็บอันนี้
ตากตากแดด
วัน
ค่ะไปตาก
เอาเอาเอาเนี่ยไปไปทำเนี่ยปลูกที่บ้านน่ะแล้วน้ำมาอาทิตย์กว่าแล้วมันจะไม่ออกเลยเลย
ก็พอ
ไอ้นี่เดี๋ยวไปตากแดด ตากแดดยังไงให้มันแบบแห้งๆเหรอ
ตากแดดพอดู
กี่แดด เราต้องมาเรียนทำเองอ่าใช่ไหม
ก่อนก็ยังคิดว่าเอาอย่างเงี้ย
ไม่ใช่เหมือนผมเลย
เออ
ไม่น่าผมเอาไปมันไม่ขึ้นเลยไง
ผมผมก็เด็ดเอาอย่างเงี้ยไป
ค่ะมันมันโล่งค่ะมันไม่มีเม็ดคือมัน
มันไม่มีเม็ด ย่างมันไม่ก่อไงอ๋อ
ค่ะ ค่ะ แล้วอย่างเมล็ดพันธุ์ถ้าเกิดว่าอย่างนี้นะคะแล้วก็รอให้มันออกสีเหลืองๆก็คือแก่แล้วถ้าแก่แล้วก็ตัดก็ตัดทำเป็นเมล็ดพันธุ์ได้
ตะ แล้วก็ไปตากแดด
ค่ะตากแดด
อ๋อมันมีอ๋อหลักการง่ายก็คือมันมีเม็ดแล้วมันตากแดดเราก็กลัวมันไม่แก่พอไอ้นี่มันแก่แล้ว
ค่ะ ค่ะ รอให้มันเหลืองค่ะอย่างอย่างกวางตุ้งฮ่องเต้เนี่ยคือรอให้มันเหลืองก่อน
มันเหลือง อืม
มันก็แก่แล้วค่ะถ้าเหลือง
โอ้นี่ต้องได้หลายอย่างแล้วเรียนตำรามาก็บอกอ๋อต้องคุมดิน
เด็ดเป็นโคน ค่ะคุณ
ใช่ไหมคุมดินห่มดินเราเรียกห่มดินต้องห่มดิน
ค่ะนั่นคือคือหลักการห่มดินแต่ถ้าหน่อไม้ฝรั่งก็ต้องการที่
นอมันสวย ป
ตัดตัดตัดเป็น
ก ปกติเคี้ยวดิบก็ได้ครับเนี่ย
ค่ะ
แค่เนี้ย
เคี้ยวดิบก็ได้นะคะอร่อยอ่ะ
แต่มันเป็นมันยางมันจะ
ลวกจิ้มน้ำพริกแต่เขาว่ายางมัน
เป็นยาง
นี่ครับ
อันตราย
ครับยางมันอันตราย
ค่ะ
ใช่ไหมยางมัน
นิดหนึ่ง
ก้านเนี่ยเอาออก
แต่ดิบอร่อยหวาน
ต้องไปลวก
ไม่ต้องเอาออกอะค่ะ
ต้องลวกให้
ถ้าถ้าตัวอ่อนใบเหลืองมันจะออกมันๆนิดนึงแต่ตัวนี้
แล้วเรา เราเอาเราเผือก
ค่ะ
น้ำมันเราเผือก
<laughs>
อะไรนะอันนี้อันนี้ดินเพาะดีกว่า ผมไปซื้อมาสามร้อยห้าสิบในถุงขนาดนี้ดินนั่นมันจะเกาะไงแต่ถ้าเป็นดินไอ้อย่างเงี้ยนะ อ่ะไหนไหนไหน